สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักวันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้นั้นผมนะจะพาท่านผู้ชมนั้นมารับชมนะครับ กับต้น สมุนไพร ที่น่าทึ่งต้นนี้นะครับซึ่งเป็นต้น หิ่งหายคูณป่าหรือรางจืดต้นนะครับ ซึ่งต้นนี้นั้นนะฮะ นอกจากจะใช้ในการ ถอนพิษ จากผลไม้ป่าที่มีพิษ หรือพิษ ต่างๆจากสารเคมีนะฮะแต่ผมนั้นจะ นำมาทดลองเกี่ยวกับ การโดน ผลไม้พิษในป่า นะครับซึ่งผม นั้นได้เข้าไปในป่าและผมเห็น ผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีหน้าตาสีสันสวยงาม ซึ่งไม่มีมด แมลงหรือนก มากัดกินเลยนะครับ และผมเองก็จะชิมมันนะครับ และในที่สุด ผลไม้นี้ก็ออกฤทธิ์แล้วนะครับผม กลืนน้ำลายลำบากและหายใจลำบากนะครับ ผม จะต้อง ถอนพิษแล้วนะครับโดยการใช้ รากสมุนไพรชนิดนี้แต่จะทำนั้นผมต้องนำไป ตากแห้งและทำเป็นชา เสียก่อนนะครับโอ้ได้แล้วผมเตรียมมาเรียบร้อยผมจะดื่ม ผมทำมาแล้วนะครับสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับก็คือน้ำหนึ่งแก้ว กับชา รากหิ่งหาย ที่ใช้ในการต้มกับน้ำสุก สะอาดเป็นเวลาสิบ สี่ สิบห้านาทีนะครับจากนั้นผมก็เอามาดื่มโอ้ผมดีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ต้นไม้หรือสมุนไพรชนิดนี้นะครับ มีความโดดเด่น และ มีสรรพคุณ ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนอกจากจะใช้ถอนพิษ จากอาหาร และยาที่ปนเปื้อนมา ในอาหารหรือความเป็นพิษของผลไม้ป่านะครับได้เป็นอย่างดีแล้วเรา ยังสามารถใช้ ต้นไม้ หรือสมุนไพรชนิดนี้นะครับในการถอน พิษคุณไสยมนต์ดำนะ เพียงแต่ว่าเราต้อง มีการ ทำ พิธี อีกทั้ง มีการสวดมนต์และ ต้องใช้เวลา ซึ่งตัวผมเองก็ได้ผ่านประสบการณ์และได้เจอกับประสบการณ์ด้านนี้มาแล้ว ใช้ได้ผลดีครับ ผมขอบอกไว้ว่าใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีการสวดมนต์ มีการอธิษฐานจิตนะครับ และนำไปใช้ในเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ได้ผล เอาละครับ วันนี้เราต้องบอกลากันไปก่อน อย่าลืมกด subscribe นะครับ ส่วนท่านใดที่กดไลค์กดแชร์ ผมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับและกด subscribe เพื่อจะได้รับชมคอนเทนต์และข่าวสารดีๆจากเราอีกในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ